สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า ณ เวลานี้ตอนนี้ ณ เวลานี้ตอนนี้มีใคร แอบรัก แอบชอบ ตอนเนี้ย ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมันมีใครแอบรักแอบชอบคุณอยู่ไหม เราก็มาเริ่มกันนะคะ โอ้ ใบแรกค่ะ ไพ่คู่รัก มีแน่นอนค่ะ ณ เวลานี้ตอนนี้คนที่ แอบหลงไหล แอบรัก แอบชอบคุณอยู่ มี มีแน่นอน คนที่กำลัง คนที่กำลังแอบรัก คนที่กำลังแอบรัก แอบชอบ ในตัวคุณอยู่เนี่ย คนที่แอบรัก แอบชอบในตัวคุณอยู่เนี่ยนะ บุคคลผู้นี้ เขาแสดงออกไม่ดีกับคุณสักเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่า คุณน่ะ เคย เคยคุยกับคนคนนี้แหละ คุณกับบุคคลผู้นี้ คุณกับบุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เคยรู้จักกันแล้ว เคยคุยกันแล้ว เลิกคบกันแล้ว เผลอๆก็ เคยคุย เคยคบ เคยรู้จัก และณเวลานี้ตอนนี้หรือปัจจุบันนี้เนี่ย ห่างเหินกัน มีความ ห่างเหิน และคุณก็ อาจจะเคยชอบเขาอะในอดีตอะในในอดีตนะ ในอดีตบุคคลผู้นี้เนี่ย เป็นคนที่คุณแบบ ชอบมาก หลงไหลคลั่งไคล้ อยู่ไกลกัน เป็นคนที่แบบ คุณชอบเขามากอะคุณหลงไหลคลั่งไคล้อะ แต่มันอยู่ไกลกันเหลือเกิน แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยมักจะสื่อสารกันโดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แชทคุยกัน คุณน่ะมีความรักมีความจริงใจให้เขานะ แล้วคุณก็เชื่อด้วยว่าบุคคลผู้นี้ เขาเรียกว่าเจอกันเพราะบุญสัมพันธ์ บุญเนี่ยเป็นตัวส่งเสริม เป็นตัวที่ทำให้ได้เจอกับบุคคลผู้นี้ บุคคลผู้นี้ เขาจะแสดงออกเฉยๆกับคุณนะ เขาชอบคุณค่ะ คนคนนี้ คนคนนี้เขาชอบคุณมาก แต่เขาชอบเงินมากกว่า เพราะเขาเป็นคนโลภ เป็น The Miser เขา เคย รู้สึก คิดแบบ คิดกับคุณแบบ ไปไปไกลจนถึงเรื่องแต่งงานอะไรพวกนี้เลยนะ คนคนนี้ เขาชอบคุณมาก แต่ว่า เขาไม่แสดงออกว่าเขาชอบคุณ เป็นคนที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนรู้จักอ่ะ เคยเจอกัน บุคคลผู้นี้เขาชอบคุณมาก แต่เขาจะแสดงออกเฉยๆ ทุกวันนี้เขาก็จะสนใจแต่การทำงาน และและตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณ ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังมีการแบบ ปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกอยู่นะ เหมือนกับว่า ทุกวันนี้ตัวเขาเองอ่ะก็ยังแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูง ยัง ไม่หยุดอยู่กับใครอ่ะ เหมือนกับว่ายังแสวงหาความรักอยู่ ยัง เขายังเลือกที่จะ หันหลังให้คุณอ่ะ เหมือนคนคนนี้เลือกที่จะหันหลังให้คุณอ่ะ แล้วเขาก็ไปของเขาเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ชีวิตของเขาอ่ะกำลังมีปัญหา และสภาพอารมณ์ของเขาไม่ปกติ เมื่อ เมื่อคุณกับเขาเนี่ยห่างเหินกันนะ เมื่อคุณกับเขาห่างเหินกันเนี่ย ตัวคุณน่ะมีความสุข แต่เขาไม่มีความสุข ตัวตัวบุคคลผู้เนี้ย ตัวบุคคลผู้เนี้ย เขาอยากจะ อยากเนี่ยอยากจะมาหาคุณนะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณน่ะอยากจะอยู่เฉยๆ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยรักเคยชอบนั่นแหละแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ พร้อมจะมีคนรักอ่ะ เหมือนคุณน่ะชอบเขามาก แต่คนคนนี้เขายังยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนอ่ะเขาจะแสดงออกแบบ นิ่งๆ เฉยๆ เงียบๆ หรือถ้าให้พูดอีกทีนึงบางที คุณกับเขาอ่ะบางทีบุญอาจจะไม่สัมพันธ์กันก็ได้ คือบุญอ่ะมันไม่สัมพันธ์กัน เราก็มาดูสรุปนะคะ บุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขาทุกข์ใจมากเลยนะ เออ เนี่ยเหมือนเขาทุกข์ใจมาก เขาทุกข์ใจมากเขาอยากจะเจอคุณ เนี่ยเขาทุกข์ใจมากเนี่ยหมายถึงกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียด ทรมานทุกข์ช่วงเนี้ยเขาอดทน คนคนนี้อาจจะทำงานทางสายอาชีพพวกไอ้เนี่ย อ่าเป็นเภสัชกร เป็นคนขายพวกสารเคมี ขายพวกอาหารเสริม ขายสารเคมีขายขายพวกสารเคมี สารที่ว่าใช้ทำเครื่องสำอางอ่ะ ขายพวกสารเคมี ขายสารเคมี ขายเครื่องสำอาง ขายอาหารเสริมเป็นเภสัชกร รวมไปถึงขายยาสมุนไพร เนี่ยเป็นพวกที่ขายพวกยาสมุนไพรสารเคมีอาหารเสริมเป็นเจ้าของร้านขายยา ส่วนใบเนี้ยจะเป็นพวกข้าราชการเป็นทหารตำรวจข้าราชการ เป็นคนทำธุรกิจส่วนตัว เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย บุคคลผู้นี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีธุรกิจส่วนตัวขายพวกสารเคมีขายยา ขายยาขายสารเคมีขายยาสมุนไพร ขายขายพืชสมุนไพรขายสารสกัดขายพวกสารสกัดจากสมุนไพร เป็นเจ้าของร้านขายยาเป็นเภสัชกร งานที่เกี่ยวกับพวกพืชสมุนไพรอาหารเสริมเภสัชกร สารเคมี หรือเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ขายพวกคอลลาเจนอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ใบเนี้ยก็จะเป็นพวกข้าราชการทหารตำรวจ เขาทุกข์มากเลยนะ เนี่ย นอนไม่หลับแล้วเขาก็ ตรอมใจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของร้านขายยา เป็นเจ้าของบริษัทขายเครื่องสำอาง เป็นเจ้าของบริษัทขายพวก สมุนไพร เป็นเจ้าของร้านขายยา เป็นเจ้าของบริษัทขายพวกสารสกัดจากสมุนไพรอะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ดูแล้วเขาก็ เป็นทุกข์อย่างมากนะ เป็นทุกข์อย่างมาก ไม่มีความสุข คุณกับเขาอาจจะเลิกคุยกันไปแล้วก็ได้นะ แล้วตอนนี้เหมือนคุณก็ทำใจได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ